laptop ตัวนี้คือ ASUS ExpertBook B ห้า รุ่นใหม่ครับ ที่เน้นเรื่องการใช้งานด้านธุรกิจครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้ว และระบบความปลอดภัยที่ครบครัน เขามีฟีเจอร์หลายอย่างนะครับที่เพิ่มเติมมาในเครื่องนี้อย่างมากมาย เดี๋ยวในคลิปนี้เราเล่าให้ฟังนะครับ รวมถึง ASUS NumberPad สองจุดศูนย์ ที่สามารถกดตัวเลขได้ง่ายขึ้นบน Touchpad ด้วยนะครับ และขับเคลื่อนมาด้วยชิปเซ็ตรุ่นใหม่สุดแรง twelfth Gen Intel Core ไอ เซเว่น และชิปกราฟิก Intel Iris Xe รายละเอียดการสั่งซื้อและราคาดูที่ลิงก์ใต้คลิปไปเลยนะครับ ส่วนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูรีวิวพร้อมๆกัน สวัสดีครับ ผมพัดจาก 3PAT Review และนี่คือ ASUS ExpertBook B ห้า รุ่นใหม่ครับ วัสดุตัวเครื่องด้านบนและด้านล่างผลิตมาจากอลูมิเนียม ขณะที่บริเวณรอบๆของแป้นพิมพ์เป็นโลหะผสมแมกนีเซียมอลูมิเนียม มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ สิบสี่ นิ้ว น้ำหนักตัวเครื่องเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัม เรียกว่าพร้อมพกพา ติดตัวไปทำงานได้ตลอดเวลาทั้งในสถานที่และนอกที่ทำงานครับ ตัวเครื่องมาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Ryzen RAM ดี ดี อาร์ ไฟว์ รวม สิบหก กิกะไบต์ ขับเคลื่อนด้วยชิปประมวลผลสุดทรงพลัง twelfth Gen Intel Core ไอ เซเว่น หนึ่งสองหกศูนย์ พี สิบสอง Core สิบหก Thread ซึ่งประกอบด้วยหน่วยประมวลผลประสิทธิภาพสูง และหน่วยประมวลผลประหยัดพลังงาน รวมถึงชิปกราฟิก Intel Iris Xe อย่างตัวอย่างการ benchmark จาก Cinebench อาร์ ยี่สิบ สำหรับ Core ไอ เซเว่น หนึ่งสองหกศูนย์ พี นี้ thread ที่เยอะทำให้รองรับการทำงานด้าน Multitasking ได้ดี และได้ผลการทดสอบไปสูงถึง สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี ที เอส ดังนั้นการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ จะโหลดได้รวดเร็วและลื่นไหล ในขณะที่ทำงานเบาๆ ก็จะมี core ประหยัดพลังงานมาช่วย ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยล่ะครับ โดยอะแดปเตอร์รุ่นนี้มีขนาดเล็กกระทัดรัด และรองรับการชาร์จเร็ว ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ สามสิบสี่ นาทีเท่านั้น พ่วงมาด้วย เอส เอส ดี สอง ตัว แต่ตัวอย่างนี้คือต่อ RAID ศูนย์เพื่อเพิ่มความเร็วได้มากขึ้นครับ รองรับการทำ RAID หนึ่ง RAID ศูนย์ได้ เรียกว่าความเร็วในการเขียนและอ่านสูงมากๆครับ หก กิกกว่าๆว้าว แถมด้วยการ boost เครื่องที่รวดเร็ว ประมาณแค่ สิบ วินาทีก็เจอหน้าจอ Welcome ของ Windows แล้ว รองรับเทคโนโลยี Wi-Fi หก อี พร้อมเทคโนโลยี ASUS Wi-Fi Master ที่ช่วยทำให้ Wi-Fi นั้นเร็ว เสถียร รองรับ bandwidth กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ เพื่อประสิทธิภาพการใช้อินเทอร์เน็ตที่สูงสุด หน้าจอครั้งนี้เป็น ไอ พี เอส Full เอช ดี สิบหกต่อเก้า รองรับช่วงสี เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และความสว่างสูงสุดที่ สี่ร้อย นิต โดยเป็นหน้าจอแบบด้าน Anti Glare ซึ่งจากการรีวิวนี้คุณจะเห็นว่าเงาสะท้อนบนหน้าจอน้อยมากๆ มาพร้อมขอบหน้าจอที่บางแบบ Nano Edge Display ทำให้อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หน้าจอจะยกขึ้นทุกครั้งอัตโนมัติด้วยเทคโนโลยี Ergolift และสามารถกางจอได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือแบบแบนราบเลย ทำให้ยืดหยุ่นต่ออิริยาบถการทำงานรูปแบบต่างๆ หรือแชร์หน้าจอให้เพื่อนร่วมงานให้ลูกค้าดูก็ง่ายได้เลยล่ะครับ ปุ่มคีย์บอร์ดมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Backlit ปรับได้ หนึ่ง ระดับ และถ้าสังเกตกันดีๆที่เลข หนึ่ง ถึงเลข สี่ จะมีไฮไลท์พิเศษกับปุ่มอื่นครับ ตรงนี้เรียกว่า ASUS Expert Widget เป็น shortcut ที่เราสามารถตั้งค่าเองได้ เช่นเปิดปิดบลูทูธ เปิดไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่เราต้องการได้เลย ถือเป็นไฮไลท์หนึ่งนะครับที่ผมชอบรุ่นนี้ รวมถึงคีย์พิเศษด้านปุ่มฟังก์ชันด้านบน เช่นการ capture หน้าจอ เปิดปิดไมค์ เปิดปิดระบบ Noise Cancellation ASUS ก็คิดมาให้แล้วครับ และมาพร้อมกับ ASUS Number Pad สองจุดศูนย์ ที่กดตัวเลข คิดเลขได้ง่ายขึ้น ใช้ Touchpad พร้อมเปิดฟังก์ชันนี้ก็ได้ ช่วยเพิ่มความสะดวกสำหรับคนที่ต้องใช้ตัวเลขได้มากขึ้น พอร์ตเชื่อมต่อให้มาครบครันสำหรับคนสายทำงาน ทั้ง Thunderbolt สี่ ยู เอส บี ซี สอง ช่อง Gigabit อาร์ เจ สี่สิบห้า เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง Type A และด้วยความเป็นเครื่องสำหรับธุรกิจนะครับ ด้านขวานอกจากช่อง Micro เอส ดี Card Reader แล้ว ยังมาพร้อมกับปุ่ม Power Finger Scan ในตัว และช่อง Kensington Lock ครับ ส่วนด้านบนมาพร้อมกับไมโครโฟนแบบ Array เทคโนโลยี เอ ไอ ตัดเสียงรบกวน และ Webcam Shield ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจด้าน Privacy ของคุณได้มากขึ้น รวมถึงการใช้งาน Windows Hello สำหรับ Windows สิบเอ็ด Pro นี้ ก็รองรับทั้ง Face Unlock จากกล้อง ไอ อาร์ Webcam ปลดล็อกตัวเครื่องในทุกสภาพแสง หรือจะเป็น Fingerprint Reader ที่ปุ่ม Power ก็รองรับการใช้งานทั้งสองรูปแบบ และความพิเศษของรุ่นนี้คือมีไฟ แอล อี ดี Indicator บริเวณโลโก้ ExpertBook ตรงนี้ครับ จะติดขึ้นมาอัตโนมัติเมื่อคุณมีการวิดีโอคอลประชุมออนไลน์ เช่นการใช้ Skype หรือ Microsoft Teams ครับ เวลาที่เราวิดีโอคอลในบริษัทเพื่อนร่วมงานจะได้รู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังใช้สมาธิอยู่ จะได้ไม่รบกวนกัน และมาพร้อมกับการเข้ารหัสข้อมูลแบบ ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ Chip มั่นใจว่าข้อมูลที่เก็บใน ExpertBook B ห้า นี้ จะปลอดภัยจากการโจรกรรมได้ครับ ทั้งหมดนี้มาพร้อมกับ ASUS Perfect Warranty หนึ่ง ปี และการรับประกันแบบ ASUS On-Site Service สาม ปี รวมถึง สาม ปี Global Warranty ครอบคลุมการรับประกันกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก ทั้งหมดนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องที่บางเบา น้ำหนักเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัม พกพาง่าย เรียบ หรู ซึ่งได้ผ่านการทดสอบ Military Grade อีกด้วยครับ จะถือพกพาไปนอกสถานที่ หรือใส่แบ็คแพ็คใบเก่งของคุณ ก็มั่นใจเรื่องความคงทนได้เลย และทั้งหมดนี้คือการรีวิว ASUS ExpertBook B ห้า รุ่นใหม่ครับ ใครสนใจอยากซื้อกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็น laptop รุ่นใดจาก ASUS วันนี้ผมพัดจากทีพัททีเวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ASUS ExpertBook B ห้า รุ่นใหม่ B ห้าสี่ศูนย์สอง ซี บี เอ มาพร้อมกับ twelfth Gen Intel Core ไอ ไฟว์ และ Intel Core ไอ เซเว่น ชิปกราฟิก Intel Iris Xe ตัวเครื่องเรียบหรูคงทนแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง กับราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อย บาทครับ